ผมดูพาดหัวข้อข่าวใหญ่วันนี้ แจ้งจับพลตำรวจตรีกำพลผู้การชลบุรีกับพวก10ราย เรียกรับเงินผู้ต้องหา140 ล้าน ผมสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตำรวจสีเทา ในยุคนี้เนี่ยนะครับถึงไม่กลัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นเรื่องที่น่าตั้งข้อสังเกตและตั้งข้อสงสัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทำไมตำรวจสีเทาไม่กลัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่ขนาด เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล นะพรรคซีกประชาธิปไตยกำลังจะเข้ามาเป็นรัฐบาล แต่ปรากฏว่าบรรดาตำรวจสีเทานี่กลับไม่กลัวพลเอกประยุทธ์ในขณะที่เป็นรัฐบาลรักษาการ แต่ถ้าจะว่ากันไปจริงๆแล้วนะครับ ตำรวจสีเทานี่นะไม่เคยกลัวประยุทธ์จันทร์โอชานับตั้งแต่หลังการยึดอำนาจนะครับใช่ไหม ใช่ไหม หรือท่านคิดว่าไง ผมว่าไม่เห็นตำรวจสีเทากลัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังการยึดอำนาจจำได้ไหม ที่นายชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องจีนสีเทา มีการ ยึดทรัพย์กัน 7-8 พันล้าน เรื่องแก๊งสีเทาแก๊งตำรวจ แก๊งรีด ไถแก๊งสวยทางหลวงแก๊งสติกเกอร์แก๊งอะไรเยอะแยะมากมายในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา และล่าสุดที่ดูเป็นข่าวใหญ่ก็คือนี่แหละ จับระดับผู้บังคับการนะครับจังหวัด ยศพลตำรวจตรี นะมีการเรียกเงิน140 ล้านมีการแจ้งความดำเนินคดี ผิดถูกก็ค่อยไปว่ากันละครับแต่ที่แน่ๆผมมีข้อสงสัยว่าทำไมตำรวจสีเทาไม่กลัวพลเอกประยุทธ์ไม่กลัวอำนาจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามันเพราะอะไร ถามแล้วก็ตอบกันหน่อยนะครับมันเพราะอะไรเขาถึงไม่กลัว โดยหลักนายกที่เป็นพลเอกปะต๊ะ นะครับแต่มีการยึดอำนาจเนี่ยคนก็จะกลัวกันทั่วนะครับ นะ มีแต่คนประชาธิปไตยที่เขาไม่กลัวแล้วเขาก็ต่อสู้กันไปแต่บรรดาข้าราชการสีเทาเนี่ยนะครับโดยหลักไม่ต้องกลัวนะครับการยึดอำนาจแต่ทำไมเขาไม่กลัว ข่าวเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องยาเสพติดเรื่องตำรวจสีเทา โดยเฉพาะยิ่งตำรวจยศใหญ่ๆถึงจับได้ถึงขั้นนี้ทำไมเขาจึงไม่กลัว เอาละวันนี้ขออนุญาตตั้งคำถามแล้วแต่ท่านจะตอบนะครับว่าทำไมตำรวจสีเทาจึงไม่กลัวพลเอกประยุทธ์ แต่ตำรวจ ที่ไม่สีเทา นะกลับ ดูเหมือนจะกลัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับทำไมพวกนี้จึงไม่กลัวอ้าววันนี้ฝากกันไว้แค่นี้ครับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับถามหน่อยครับสวัสดีครับ